ไปยังไปยัง เอาดีๆเอาดีๆ ไปครับ เราจะไปคลองตาขำกันครับมื้อนี้ <coughs> ไปเยี่ยมชม ทีมงานเงียปีศาจครับ มื้อนี้ผมมาเล่นๆนะครับเอา เบ็ดมาคันเดียวครับแล้วก็ เอาหลิว ว่าที่มาตกหลิวเล่น จะไปสอบถามมันครับขึ้นมาจากโมง หมายมหาชนครับมาก่อนได้ก่อนครับหมายครับ หยัง
เลย
จอดยังพุ่นแล้วจอดนี่แล้วเออ นะ ผมนอนอย่างเดียวดิ ฮะ
เจ้ามายัง
งืออย่างนี้คือเถอะนะ
พ่อใหญ่ เจ้ามายังพ่อใหญ่ เจ้าพ่อใหญ่ เจ้ามายังโอ้จอดเด็ดแม่ติดคุณ
ฮะ
ขาดตัวที่สอง คุณไปติด ลงไปเอาย่างดี
ปลา
กับปานด้วย
ปลาใหญ่
อืม
บนป่าบ่ลงน้ำ
แม่นเจ้าไปลักปลดเบ็ดเพิ่นบ่
เดี๋ยว
เออ
เอาอย่างมาแล้วเนี่ย
เอาหยังกับเปียม
แต่ราคากล้องข่อย
บ่ได้เอามา
เอาสปิวมาอย่างเดียว
ผมว่าบ่มีหม่องลงก็เลยบ่เอามา
นี่ผมลงอย่างนี้ลง
ผมมาเล่นซื่อๆเว้ย มาเบิ่งทีมงาน
ยืนแต่อยู่บนหม่องอื่นน่ะ
บ่หยุดหยุดจั่งใด เออหยุดอยู่ไปพา หมอไปหาเมียมาหาหมอ
หาหมอใส่แบบเนี่ยจะไปเขาไปข้าวเด้อ
บ่ได้แล้วมันพาไป เจ้ายังบ่ได้เด้อ
บอกมันเลย
มีแต่น้าสาม
อืม
เบิ่งผลงานกัน โอ้เท่แท้ว่ะ
150เลยน่ะ
ปลาค่อใหญ่ เอาปลาหีดำเด้ แม่นบ่ โอ้ ครึ่งโล4 ขีด 5 ขีด
ไอ้ที่กี่ทาง
ฮะ เจ้าสั่งแล้วเหรอ หาว่าถูกไป
นี่ แต่สั่งดิจิตอลเนาะ
อีดีเนี่ย แม่นบ่มัน ถึงโลอยู่บ่
นี่ โอ้กว่าผมนี่
บ่
เอา มาเรื่องหมูก่อนนะ
แล้วก็ป้าว่าบอกที่ทางความเอาไว้
เจ้า
เออเจ้าให้เจ้าบอก
สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
พบกับช่องน้าเชษพาลุยคือเก่านะครับ
ครับสวัสดีครับ
มา
สามเหยื่อปีศาจครับผม
พึ่งมาฮอดครับ หน้าเพิ่นก็มาแต่ตี 5เที่ยงคืนตี 5ตี 4มื้อนี้ผมมาเล่นซื่อๆเนาะครับนี่ ก็มาเยี่ยมชมทีมงานเหยื่อปีศาจเพิ่นครับ
บ้าห้าครับวันนี้ครับ
หมายเก่าครับหมายต้นนกกวางหมายดังคลองตะขำเนาะครับ ที่ให้เบิ่งบรรยากาศเนาะครับ
ขออภัยลมแรงเกิน
นี่นะครับหมายนี่ต้องมีป้ายนี่นะครับผู้ใดสิมา
ข้างในห้ามเล่นนะครับ
นี่ครับ ป้ายสีน้ำเงิน ฟังพุ่นตกบ่ได้เนาะครับ ฟังตรงข้ามตกบ่ได้ ฟังนี่ตกได้ตลอดครับ
เดี๋ยวแต่ผู้ใดมาก่อนใดก่อนครับ
แมนผู้ใดมาก่อนได้ก่อน
ไปมาหลังก็ไปหาไม้ไหมครับ
ถ้าหมายนี่ก็ถ้าได้ก็จะเป็นปลาใหญ่เข่าเลยเนาะครับส่วนมาก
ดูผลงานด้วยครับ
ไปเดี๋ยวก่อนอีตายจะไปจมก็ตาพ่อมไป
แค่นี้นะ
เออ
ไม่อ่ะเดินไปไม่ห้องก็ได้
เอา มื้อนี้ก็ เล่นของนะครับ เล่นไสยศาสตร์ มื้อนี้ก็สิให้เจ้าที่เจ้าทาง ใส่น้ำผมเอามาเนี่ย
เฮ้ยคือใจแล้วนั่น
นี่บ่
เออ
แค่เนี่ยเพิ่งให้กินหน่อยแท้
มัน ตอนนั้นละ เพิ่นสิเมาก่อน
เอาเด้อเจ้าปู
เร็วเร็วยิบเร็วเร็ว
ปูขำเอ
เร็ว้
ยมา
แนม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 
มากิน
แนม
ลูกหลานเอา น้ำให้กินเด้อ
อย่าปล่อยนะอย่าปล่อยนะ
ให้ลูกหลานได้ ปลาตัวใหญ่ๆทั้งพุ่นก็กินแล้วครับ เอาครับ
โอ้ยไหวเจ้าที่ท่านแล้วทั้งบุญเอาก่อน
โอเคครับ
อย่าปล่อยนะ
โทรศัพท์มา
กูดึงออกมาหน่อยปล่อยกล่องนี้มัน
ลงน้ำแล้วครับผม หนูอยากมาสมเนาะ อย่างนั้นสมใจอยู่วะ
เอาพี่ให้อภัยแล้ว
เดี๋ยวมันกินแต่กรอกเลยกิ้ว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 กู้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  เอาไหมเอาไหม เอาไหม ฮึบ คันยกเลย แน่นอนนะ จักวะ
น่าจะเป็นตาเพี้ยนมั้ง
เห็นเหรอ เฮ้ยปลาผมจริงๆด้วย โอ้
เห็นอยู่ ปลาผมปลาผมโอ้ย โอ้ยโอ้ยโอ้ย <coughs> เอาดีๆเอา เรียบร้อย
ว่าอะไรเนี่ย
นี่เหรอปลาผม รอเลยอ่ะเจ้าอ่ะ
นี่
รอผู้เดียวเลยว่ะ มันใกล้ๆครับ อันนี้เขาเป็นปลาพรม พรมยังครับเนี่ย
ผมนอนมา ผมลิขิตเจอกัน
สู่เนี่ยปีศาจก็ได้ดอกนี่ โลครับนี่ดิ สร้างให้เบิ้งไง
นะ
เอา ใส่จะสร้างเจ้า
เอาเซฟฟี่ จัดไป
ไม่เสียว
จอบไว้
ไม่เสียวแล้ว ไม่เสียวแล้วปลาเขาเรานี่
เอาต้องไปข้าง
ปลาเจ้าของดีกว่า
ข้างเจ้า
มัน
ปล่อยได้หรอ
ดมมึงหัวมันเนี่ย
นี่มันต้องเห็นตอนนี้เขาว่าตอนนี้มันโมเมนต์หรอกตอนนี้มันขาวแต่ว่า ปลาเขาเราเท่
เท่อยู่ ผมศิลาวงการแล้วเหรอ
สู้ต่อไปทาเคชิ เพราะ ผมเคยเป็นมาก่อนตกปลาไม่ได้เลย
เจ้าได้ตัวละ8 โล 6 โลเนาะ 7 โลเนาะ
มันยังไม่ถึงวันของเรา เห็นบ่ฟังเพลงบ่เก็บเอาไว้ก่อนครับว่าเราวงกันน่ะ เราลองมาพอดีเลยนั่น ไม่ได้ถึงคิ้วข่อยด้านขวางด้านหน้ากินอย่างเดียวเลย
ผ่านมาเลยว่าจังไดวะ2 4ผ่านมาเลยตั้ง5ครับ
เข้ากลางเลย มันอยู่ใกล้ๆนั่นเนาะ มาเต็มคาราเบลเลย
ได้ช็อตเด็ดแล้วนึงครับ
พอได้ตำน้ำพริก พอได้มีคลิปน้ำเขา
ก็ช่วยกันละ
โอ้ยมือเสาถ้าจอบร้อยท้ายคลิปบักโดดโอ้ยมวนปุ๊บปะ
มันทายไปเลยแล้วเราได้ตั้งอย่างนี้
อัดตึกจึกอัดอย่างเดียว มากเลย
บ่หอดปลานี่กับปลาผมเนาะ แต่ว่ายี่สกไปแล้ว
ยี่สกไปแล้ว เดี๋ยวนนจันตะโกงนะไปเนี่ยเอา
เพื่อไม้เลีย ไปยังไปยัง เอาดีๆเอาดีๆ เอาแล้วครับ ทีมงานเมียปีศาจ นั่นแหลม น้าสามเป็นผู้ตักเรียบร้อย ใส่เดียวกันเลยวะ
ผมลิขิต
ผมได้อยู่เนาะ
ในของเราก็
ยันแต่เพิ่นได้เลือนเนาะจอ
ได้ที่ไหนแล้ว โอ้โห
โอ้เว้าเรื่องปะผมกับมาเนาะ
อ๋อเดี๋ยว คนนวลจันทร์นะบ้านมาเนี่ย
นี่ปลาเราพี่
เออ เจ้าคือรอแท
ครับ
้
ฝากเลยครับจอบลอยฟิชชิ่งครับผม
เด็ดดีว่ะเจ้านี้
ครับ
โอ้ มาทานมาทาน
ทานสากล
เอาเดี๋ยวขั้นของเฮียเทพปะเนี่ย
โอ้ เจ้าที่หยังวะบ่ฮู้เรื่องดีวะ
เอา ผ่านเจ้าที่แล้วปะเนี่ย เจ้าที่เอ้ยข้างดำก้อยเฮียเทพเนี่ย
เจ้าที่บ่ เอกฉันท์เลยนะแบบเนี้ย
กินหนาปลาดุกไป3ตัวดีกว่ามั้ง
ขันมันแพงนิดแล้ว
ตายแล้วว่าจะดู
ตายแล้วเนาะ ปลาตะเกียบกัดเนาะ
เปลี่ยนทางแดงกัด
มันใจซ้อผ่าน
ใจซอยรีบุกโดเนี่ย
ปลาตะเพียน
น้องตัวสู้ตีไหม
มาเบิ่งผลงานกันครับมื้อนี้ ทีมงานเมียปีศาจเพิ่นหมานครับ ได้ฮอดปลาคอใหญ่
ปลาข้อนี้ครับปลาเจซอครับ
ปลาโดปลาโดปลาโด
แห้งไหลตอนนี้น้ำครับ
โอ้ ตึกโลครับหน้านี่
3 โล
ตอนนี้ตาทางดิจิตอลรู้สึกว่าประมาณอยู่3 โลครับผม
<laughs> 3 โล บักใหญ่นะครับ เอาไปเฮ็ดหยังกินเนี่ยเจ้า
อ๋ออยู่ซอยจูตัว
ใส่จุ แก้วคมบ่
เจ้าเพียเจ้าเพีย
เฮ้ย หมานเนาะ ปลาพรมปลาพรม ตัวละโลครับ
โอ้ย ผมกับผม สวยๆงามๆกลับแล้วครับผม
หน้าเพิ่นได้กลับแล้วครับ ขอมาถ่ายอันเบิ่งผลงานเพิ่น
เจซอมันตายก่อนครับ
นี่
นี่ของจับร้อยพี่ชิงครับผม
นี่ของพ่อใหญ่จอบลอย เรามักจอบลอยเด้พ่อใหญ่นี่ สิได้เวลากลับแล้วนะครับ สภาพไม้ตอนนี้ก็ เต็มอาญาแล้วครับ เบิ่ง อะไรครับกลับกันเด้
ครับ ได้ละ
สภาพกับตอนนี้ก็อาญาครับดิ มาเต็มแล้ว
สถานการณ์บ่ดี สถานการณ์เลวร้าย
คลิปนี้ก็ขอฝากไว้ส่ำนี้เนาะครับ คลิปหน้าพ้อกันใหม่ สวัสดีครับ